สมชายครับงานนี้สมชาย
กำลังบิดครับกำลังบิดเอาแต่ผมไม่ส่งให้เมียคุณแลหรอก
งานนี้สมชายครับไม่แชร์ในกลุ่มใหญ่ครับ
ผมเก็บไว้แลเองเอาบิดโอ้โห
แชร์เฉพาะ <laughs> ส่งเฉพาะเมียอย่างเดียวครับ
ครับ
เล็กเยอะไหม กลุ่มเล็กไม่ใช่กลุ่มใหญ่
<laughs> ไม่แชร์ในกลุ่มใหญ่ครับส่งให้เมียอย่างเดียวครับ
นี่ครับโอ้ไซส์นี้ไม่ต่ำกว่า3 โล
โอ้ยดู action ครับดู action ครับ
โอ้โห
คัน jig ยังม้วนเป็นวงกลมเลยครับ
ครับครับ อันมิกคันเจ๊กยืมเพื่อนมาด้วยครับ
ให้ เสียวฟัน <laughs> เสียวฟันเสียวฟัน
นี่ครับไต่ชน บางเสร่ครับไม่ใช่ครับ
โอ้
ชน เอออย่าเพิ่งฮอบเลยแหม
หัว ซาก ไป
โอ้
เฮาเหรอมั้งทราบ
มันวิ่งฝั่งนู้นเลยอ่ะ
เฮาเหรอมั้ง
ถอยท้อง
เฮ้ยปล่อยไปเลยของพี่ปล่อยไปเลย
ทราบไปครับทองนะ
ปล่อยไปเลยเรื่องเงินค่อยว่ากันปล่อยไปก่อน
มันจะปันของใครเต้ ถ้าปันก็ปันไปจักแหละ
สีเกี้ยวแล้วสีเกี้ยวแล้ว
ครับครับครับโผล่แล้วครับโผล่แล้วครับ
เกี้ยวแล้ว เกี้ยวแล้วยังไม่ตีโพยตีนะ
อ๋อใหญ่10 เมตรใช่ไหม
ห้ามอีกแล้ว
จึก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 ครับจึกครับ
เริ่ม
ดู action กันก่อนโอ้โห
สองเดียวบวกครับ ยาวกว่า
มาเซียว
วันนี้เรา
เออ
นี่เล่นยา
ยามันได้อยู่ตอนนี้อย่าได้บ้า โลได้เลย
เจ๊กยังไงก็ไม่เหลือน้อยจะตาย
เอ้ย
1 ชั่วโมงผ่านพ้น
แล้วจะไม่ใช่ผมนะ
โอ้ใช่แน่ไม่ใช่แน่สีเกี้ยวขึ้นมาแล้วไม่โดนขึ้นแน่
อ้า มวนมวนมวน
แค่นี้เองใช้ตรงเรือแค่สั้น
ใหญ่ใหญ่มันกดไปนั่นนะ
แล้วมันนั้นรอกับเบนแล้ว
โอ้ มันไม่ยอมมันยังไม่ยอม
ใช้เกี้ยวแล้วไม่ใช้ไม่ถึงกี่แน่ ผมต้องใส่แดงข้างใน
มันยังไม่ยอมยังไม่ยอม
ใช่ไหมต่อใส่เขี้ยวอยู่ข้างบนนะ
เราอย่าให้เข้าไปจับนะเว้ย เข้าไปทางนั้นเดี๋ยวเข้าไปจับไปอย่าปล่อยนะแก
10 นาทีผ่านไปแล้วครับ
นี่นะครับ
ดู action กันครับ
<laughs> คันมันกะ มวนมันคันไม่ไหวเลย ไปแล้วครับไปครับเลื่อนแล้วครับเลื่อนไปข้างหลังแล้วครับ โอ้
น่าจะพอได้นะ
ไปข้างหลังแล้วครับเราไปติดตามเก็บภาพไม่ได้ครับตอนนี้
เอาวันนี้ไหม
ทีวีขัดข้องอยู่ครับ
สัญญาณขัดข้องครับ สัญญาณขัดข้องซะแล้วครับ ที่นี่เกาะร้าน เป็ด ร้านเป็ดกับกาบ สังเกตนะครับเกาะ ไกลๆนั่นจะโผล่ออกมานิดนึง
ในข้ออยู่นี่
คออยู่ในทั้ง
ยอด
ไอ้ช่วง
<laughs>